แม้ว่าเหตุผลของไทยจะเป็นการต่อสู้ที่ดี คล้ายคลึงกับบนเวทีที่ทางภาคประชาชนได้ต่อสู้ และได้หยิบยกขึ้นมาพูดถึงนี่นะครับ แต่ว่าการที่ดีเยี่ยมนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะปีนี้ เราต่อสู้ได้อย่างดีเยี่ยมตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้า แต่ศาลโลกตัดสินอย่างไร้ความยุติธรรม เล่นพรรคเล่นพวกและใช้การเมืองระหว่างประเทศ ผลประโยชน์ระหว่างประเทศเป็นตัวนำ กรณีนี้เช่นกันเดียวกันครับ ทางคณะผู้แทนไทยนั้นต่อสู้ได้อย่างดีเยี่ยม แต่การที่เรากำลังรับอำนาจศาลโลก ซ้ำอีก โดยไม่ปฏิเสธให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเสียตั้งแต่ตอนนี้ จะเป็นผลร้ายและความสุ่มเสี่ยงต่อไปในอนาคตที่ไม่มีหลักประกันได้ว่าเราจะชนะในคดีความนี้ นะครับ ผมได้สอบถามท่านศาสตราจารย์ดรสมปองสุจริตกุลล่าสุดนะครับ ท่านบอกว่ายังไม่สายนะครับ ที่ไทยจะเริ่ม ดำเนินการในการไม่รับอำนาจศาลให้ชัดเจนเสียตั้งแต่วันนี้ และสามารถดำเนินการได้ทันทีนะครับ ดังนั้นจึงขอให้รัฐบาลใช้เวลาที่เหลือนับจากนี้ก่อนที่จะมีคำพิพากษาตัดสินอื่นใดนั้นดำเนินการ ทำให้เกิดความชัดเจนว่าประเทศไทยไม่รับอำนาจศาลโลกตั้งแต่ คดีปราสาทพระวิหารเป็นต้นมาแล้ว นะครับ